ทำไมนักวอลเลย์บอลสาวไทย รุ่น U16 U18 U20 จึงสูสีสู้ต่างชาติได้ดีกว่าชุดใหญ่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ ดูข่าวน้องๆ U16 ไปชิงแชมป์เอเชีย ตอนนี้ทะลุถึงรอบ 2 แล้ว โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมที่ผ่านมาเราได้ชิงแชมป์โลกบ่อย รุ่น U21 ก็กำลังจะไปแล้ว แต่พอมาถึงชุดใหญ่ เจอสาวยุโรปอเมริกาใต้ทำไมไปต่อกันไม่ค่อยได้ แต่รุ่นเด็กเราสู้ได้แบบสูสีมีฟอร์ม เป็นเพราะการฝึกสอนหรือเพราะชุดใหญ่ แต่ละชาติแข็งแกร่งขึ้น เพราะเขามีลีกที่เข้มแข็งทำให้นักกีฬาที่มีแววดีมีพรสวรรค์ พอมาเจอระบบแบบไทยๆก็ได้รับผลอย่างที่เห็น เรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่า เพราะพวกฝรั่งสูงๆ ตอนเด็กๆเขาจะเก้งก้างเพราะกล้ามเนื้อโครงสร้างเขายังไม่โตเต็มที่ เขาจะสู้พวกเด็กเอเชียตัวเตี้ยได้ยาก แต่พอเขาโตเต็มที่แล้วก็ถึงคราวเอเชียตัวเตี้ยโดนทุบกลับ เพราะกีฬานี้ความสูงได้เปรียบ ความคิดเห็นนี้บอกว่าตอนเด็กฝรั่ง basic ยังไม่ดีเท่าเด็กไทย พอโตหน่อยกล้ามเนื้อร่างกายได้ก็คือดังที่เห็นในปัจจุบันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นต่างชาติเราก็สู้ได้ทุกรุ่นนะ และสู้ได้ถึงระดับหนึ่งก็จะตัน ไม่ใช่ความสามารถนะ แต่เป็นความช้าสไตล์ไทยๆเอื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าเราคล่องเคลื่อนที่ได้เร็วเหมือนญี่ปุ่นเราก็สู้ได้หมด แค่เด็กเช็ดพื้นในสนามก็ยังช้ากว่าญี่ปุ่นเลย พอบอลตายเด็กญี่ปุ่นจะชูผ้าให้สัญญาณว่าจะเข้าไปเช็ดแล้วนะ แล้ววิ่งพรวดเข้าไปในสนามเช็ดเสร็จรีบวิ่งกลับเข้าที่เพื่อทำเวลา แต่ของไทยเราวิ่งเหยาะๆบางครั้งเดินเอาด้วยซ้ำในกีฬาเทนนิสก็เป็น ไม่เชื่อลองไปหาดูนะ ท้าเลยระหว่างลีกไทยกับลีกญี่ปุ่น ความคิดเห็นนี้บอกว่ารุ่นเด็กระดับเราก็ถือว่า top ๆอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้เหนือกว่าญี่ปุ่นและจีนนะ มีบางรุ่นจริงๆที่จะเอาจีนลง แต่ก็หืดจับแต่ตายญี่ปุ่นทุกรุ่น เพราะรุ่นเด็กญี่ปุ่นคือแกร่งมาก แล้วทีมไทยทะลุเข้าไปชิงนี่เรียกกันว่านับครั้งได้ สุดท้ายได้3-4 หรือบางปีก็ได้ 5 แบบนี้ เอาจริงรุ่น U16 เล่นกับคาซัคสถาน 5 เซตนะ ทั้งที่ตัวเต็งรุ่นเด็กจริงๆ คือญี่ปุ่น จีน ไทย ไต้หวัน เกาหลีในบางรุ่น ตั้งแต่ตามดูรุ่นเด็กๆ ตั้งแต่รุ่นเพียว รู้สึกรุ่นที่ทำผลงานได้ดีมากๆ คือ รุ่นยุวชน บีมบีมได้เข้าชิงด้วย ความคิดเห็นนี้บอกว่าให้ U16 ไปเสิร์ฟแทนรุ่นใหญ่เสิร์ฟดีกว่ามาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าหลายๆชนิดกีฬาก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้ารุ่นอายุ 10 กว่าเราสู้เขาได้น่าดูชม ฟุตบอลก็เช่นกัน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเด็กฝรั่งพื้นฐานยังไม่แน่นเท่าผู้ใหญ่ ญี่ปุ่นรุ่นเด็กเข้าชิงเป็นประจำ ขึ้นรุ่นใหญ่ก็สู้ฝรั่งไม่ได้เช่นกัน คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพันทิป .com อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ